ติ้วติ้วติ้ว ตุ๋ยติ๋วมาติ้วติ้ว
โอเคไป
ไปฉันไปด้วย เราต้องไปไหนอะอ๋อเราต้องไปไฟดับ
ไม่มีไฟไม่ใช่เหรอ
ว้าย
มาแล้วมันมาแล้วเออกลับกลับกลับ
อะไรที่เราเคยเจอแล้วเราจะรีบข้ามเลยนะคะแต่ถ้าเกิด
เกมนี้เราจะจบภายใน ครึ่งชั่วโมงทุกคน
ภายใน2 วัน
ไป speedrun speedrun
เดี๋ยวนะ อันนี้
เฮ้ยนี่มีหน้าคนมีหน้าคน ที่พื้นมีหน้าคนที่คือที่พื้น
โอ้
อ๋อ
มันจะค่อยๆแบบเลือนขึ้นมา เอาละพุ่งเข้าไป อย่าอุ้ยอุ้ยระเบิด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  อุ้ยตกไปบอลแล้วเหรอ ตกไปบอลแล้วเหรอ
ใจเย็นๆเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
อุ้ยตกไปบอลแล้วอ่ะอุ้ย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 แม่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 อุ้ย
อะไร
ใครมาโอ้ยเราต้องหนีคนนั้น
ไม่รู้ไม่
เราต้องรอมันปะ เราต้องรอมันปะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อนี่ทุกคนทุกคนเราต้องรอมันไปตรงกระจกหรือเปล่า
โอ้กระตุก
นี่ไงนี่ไงรอมาทางกระจกเลยรอมาทางกระจกเลย
กระตุกกระตุกใช่ไหมทุกคนกระตุกไหมกระตุก
มาหาผมมาหาผมดีกว่าคุณเอ้า
ไหนอ่ะ
นั่นนั่นกระจกขวาขวาได้เห็นปะที่มันเป็นนั่นนะที่มันมีทางนั้นน่ะประตูลิฟต์ใช่ปะใช่ปะ ลองดูลองดูลองดู
ประตูลิฟต์ประตูลิฟต์ประตูลิฟต์
เหรอ อ้าวเข้าได้แล้วหรือเปล่า อย่าอย่า
เออ
อุ้ยมาอ้าว มาหาหนูแล้วมาหาหนูแล้ว
ว้า บอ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 มึงบอหามึงเน่
เอาเหรอ
มึงบอหามึงเน่กูแอบอยู่ด้านข้างมันหากูเน่
เป็นคนบ้านไหนเป็นคนบ้านไหน
เคนเอาเลยเคนเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้ชื่อมิเคนฮัลโหล
เอ้า มันไม่ได้ชื่อมิเคน
กูไม่ได้ชื่อมิเคน
ตอนนี้ทุกคนถึงกันด้านไหนแล้วฮะเนี่ย
อ๋อผ่านบอสฉัน
ปะ
เออแต่ตอนนี้ขึ้น
MOR บอกว่าสวัสดีครับคุณเจส
สวัสดีอุ๊ยขอโทษครับสวัสดีครับ
ทุกคนมาแล้วมาแล้วหายกระตุกแล้วบอสไปแล้ว
นี่ไงเอ้ย
รอบนี้เป็นห้องผ่าแตกผ่าแตกผ่าตัด
โอ้โห พร้อมกับ detail ให้เลือกสรร1 2 3 4 5 6 7 8
ปักโอเคไม่มีหน้ายิ้ม ต้องดูด้านหลังอะไรไหม
อุ้ยมีเด็กนั่ง
อุ้ยมีเด็กนะ
ฮะ โอ้ใช่
งั้นเราก็ไปเลยดีกว่า
ไม่เล่นกับเด็กนะ
เราไม่ชอบเด็กเท่าไหร่
กูไม่เล่นกับเด็ก
เราไม่ค่อยชอบเด็กในเกมนี้เท่าไหร่
<laughs>
ทำไมมันกระตุกอะไร
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม Saoramwong เป็นเหมือนกันเลยกระตุกตั้งแต่เมื่อวานอ่ะคือเดินแบบไม่ตรง
ใช่
เหมือนกันตรงเนี้ย
ประตูอ่ะ
กระตุกเหมือนกัน
ใช่
ตัววาร์ปอยู่เนี่ย
เออตัวหนูก็วาร์ป
โอ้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 
มันโหลดอะไรหรือเปล่านะ ก็ต้อง
โอ้ ขวดยาเขียน666ปะ
ปกติอ่ะอุ้ยตัววาร์ปอ่ะ
เราลองเข้าเว็บผิดปกติดูไหม
ได้ได้
หรือว่ามันเป็นในนี่ป่ะผิดปกติแบบว้าวเหรอ
เออว่ะ
เออ
ไม่แน่
เมื่อไหร่จะถึงลิฟต์วะ เมื่อไหร่จะถึงลิฟต์ <laughs> มาแล้ว ว้าไปว้าไป
ถ้าเป็น604นี่ฮาเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยใช่เฉย แอบเมียมๆจากฝั่งซ้ายเนี่ย
ผมเลี้ยวซ้ายก่อน
อุ้ยอุ้ยคนขยับคนขยับคนขยับ
อุ้ยคนมันขยับคนมันขยับคนมันขยับ
ไปเร็วเร็ว
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ พิรุธอะไร
ไป
เอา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 
อยู่ดีๆคนก็ขยับ
เปลี่ยนท่าทางด้วย
อยู่ดีๆก็คันจมูกอ่ะเมื่อกี้เห็นเขาเกาอยู่ นั่ง
เข้าจมูกเปล่า
สงสัยจะนั่งนานเกินไปหน่อยมันเมื่อยไง
ขวดยาปกติ ใช่ไหม
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ว้าย ว้ายว้ายว้าย โอ้ไม่ได้
แล้วอันนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอ
อะไรพี่
อันไหนนะ
เนี่ย เตียงมีรูเหรอ
หนูว่า หนู มีนะพี่
อ๋อโอเคถามไปเฉยพี่ลืม
โอเคโอเคพี่
ฉันเป็นหมอที่รักษานายดีนะ
16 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 16อะ อ้าว พี่หนูขอโทษ
หาเตียงมีรู
พี่หนูขอโทษ
ไปดูเตียงเลยนะไปดูเตียงเลย
603โอเคเราจะไปยังว่องไว ต้องมีเพลง เราต้องเล่นเพลงไปด้วย มันจะได้ ตื่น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  อะไรเลย
วัด
อุ้ยทำไงดีอ่ะ เราต้องทำอะไรอ่ะ
อะไรไม่เอา
เราต้องไปไหนอ่ะ
เฮ้ยทำไมเป็น666เนี้ย
ไปไหนอ่ะไปยังไงอ่ะ
ประตูเปิดได้ไหมพี่
อุ้ย
อุ้ยเฮียแม่มึง
อะไรอ่ะ
อะไร
อุ้ยข้างหลังมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะทำไมมันมีอะไรแปลกๆอะฮะ
ตุ้ยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ว้ายแม่หาแม่จ๋า หนูกลัวหนูกลัวหนูกลัว
แตกวิ่ง
อย่า ไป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  คนไข้ออกมาเป็นแล้ว
เมื่อกี้มันเห็น
คนไข้เพียบเลยครับคนไข้เพียบเลยคนไข้เพียบเลยโอ้ my god ญาติผู้ใหญ่มีเต็มไปหมดเลยฮะผม
แช่แช่
คุณหมอคะหนูนอนไม่หลับไปแล้ววิ่งแล้ว
แต่ตอนแรกมันมีประตูบานหนึ่งอะพี่ที่มันแบบอยู่ตรงกลางอะไม่มั่นใจไม่รู้ผมพูดมั่ว
ผมกำลังวิ่งผมกำลังวิ่ง
ขนาดนี้ฆ่ากูเหอะ
โอ้ยเปิดประตูอะไร
อย่านะอย่านะอย่าทุบหลังหนู
อุ้ยตกใจอ่ะ เตงอย่าทำอย่างนั้นเตงอย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนี้กับฉันอย่านะคะ
โอ้ย
มันไม่ใช่ทางออกมันไม่ใช่ทางออกมันไม่ใช่ทางออกครับ
ยังไม่ตาย
ไปครับ
วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 
ผมกำลังไปครับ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 อย่าทำอะไรผมนะครับผม
ไปเนี่ยพี่ถึงแล้ว
ตูดของผม
ถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยถึง จบแล้วทุกคน ยินดีด้วยครับ
คือแบบเมื่อกี้เสียวตูดว่ะ
จบแล้ว